โอ้ท่าขวบเป็นทายบ่ทันเลยตอนนี้ไวแห้ง มันจะคือไวคักแต่คนนี่ฮะ อยากตะขวมอยากตะลูกตอนนี้ เอ้ เอา
จะเอ๊ะ
ตั้งใครเยอะกันนะเร็ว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 ตั้งใครเยอะกันนะเอากันจริงนั่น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  เอ้ ไผว่า ให้ตะปูขึ้นหัวเอ้าเมื่อยคอแล้วตอนนี้เมื่อยคอแล้วเล่นแสดงว่าเล่นเมื่อยแล้วเด้นี่เนาะ แม่นบ่ เล่นเมื่อยแล้วบ่ครับ เล่นเมื่อยแล้วบ่ครับจับมือกันนะครับจับมือกันนะเล่นจนว่าเมื่อยคอแล้วเนาะ
เล่นเฮิงแล้ว เล่นเฮิงแล้ว
โง่ข้อบ่ขึ้นละตัวนี้เอ้ <laughs> โง่ข้อบ่ขึ้นแล้วคนนี้
หน้าบึ้งแล้วเห็นบ่นี่
หน้าบึ้งแล้วตัวนี้ บาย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 ปู่สิไปหน้าก่อนเด้อปู่คิดฮอดปู่เขามาเล่นน้ำซ้ำนี่แหละเทละข้าวเนาะ บายบายครับผมนาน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 บาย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 เย้ ไผว่า จักหน่อยก็แล่นไปนอนน้ำปูอยู่หน้าได้นี่บ้านนี่เนาะไงจักหน่อยเนาะไปนอนอยู่ปูนมันจัง โล่งโปร่งใสอยู่ทงไฮทงหน้า อ่ะครับผมบายบายครับผม